ในขณะนี้การ พยายามสร้างอัตลักษณ์หรือตัวตนให้มันเป็นรูปธรรมและชัดขึ้นสำหรับพรรคใหญ่ๆซึ่งกำลังช่วงชิงกระแส ความนิยมหรือคะแนน จากผู้มีสิทธิเลือกตั้งต่อยอดไปถึงการเป็นแกนนำหรือ ความชอบธรรมในการตั้งรัฐบาลเนี่ยแข่งกันแรงขึ้นนะครับแล้วแต่ละปีก็ สร้างวาทกรรมขึ้นมา ฟาดฟันกันอย่าง สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับ บรรดาคอการเมืองนะครับอย่างถ้าไปดูปีก ของฝ่ายค้านเดิมเนี่ยนะครับเพื่อไทยเขาก็มีดูจะเป็นแคมเปญไปแล้วนะครับบอกว่าถ้าเลือกก้าวไกลได้ได้ลุงตู่ ทำนองนั้นนะครับในขณะเดียวกันก้าวไกลก็บอกว่าถ้าเลือกเพื่อไทยจะได้ลุงป้อม หมายความว่าถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์จริงๆเนี่ยก็ต้องมาจับกับลุงป้อมเพื่อเป็นรัฐบาลร่วมในขณะเดียวกันเพื่อไทยก็สวนกลับบอกว่าถ้าเลือกก้าวไกลจะได้ลุงตู่หมายความว่าถ้าเลือกก้าวไกลเนี่ยคะแนนมันจะไปถูกหารจากเพื่อไทยเดิมทำให้พรรคลุงตู่กลายเป็นม้ามืดในบางเขตก็จะทำให้กลายเป็นว่าเลือกก้าวไกลได้ลุงตู่มันกลายเป็นวาทกรรมที่ คอการเมืองนะผมเล่นแรงอะแรงในทัศนะผมถือว่าถือว่าค่อนข้างแรงแล้วก็ ไม่รู้ว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งที่ เพื่อไทยเองเขาก็บอกว่าไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง นะครับเพราะอาจจะมีบางพรรคไปหาเสียงว่า เขตให้เพื่อไทย พรรคให้ ไทยสร้างไทยได้มันมีมันมีกระแสแบบนี้อยู่นะครับ หรือล่าสุดที่ก้าวไกลขึ้นมาประกาศว่ามีมีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราอะไรแบบนี้มันก็ชัดเจนว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการพยายามจะสร้างภาพจำหรือสร้างตัวตนที่ชัดขึ้นใกล้เลือกตั้งท่ามกลางข่าวท่ามกลาง การวิเคราะห์ท่ามกลาง สมการคะแนนที่มันไม่ชี้ขาดโดยพรรคใดพรรคหนึ่ง มันยิ่งต้องช่วงชิงการนำตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็นจิตวิทยาให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยว่า ควรเลือก ผู้นำรัฐบาลหรือรัฐบาลข้างหน้าเนี่ยหน้าตาควรเป็นอย่างไรไปไกลขนาดนั้นนะครับในขณะที่ปีกของ พรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยก็ก็ถล่มกันแรงอ่ะนะครับอย่างลุงตู่ก็โดนข้อหาเป็นแคนดิเดตนายกแบบไม่พร้อมจะเล่นการเมืองนะครับจะเล่นเฉพาะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือคือแกไม่สมัครสสนะครับ อันนี้ก็ถูกคนในประชาธิปัตย์ออกมา มามามาชำแหละเองก็กลายเป็นไวรัลกลายเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ นะครับหรืออยากให้ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องโลเลไม่ต้องเลือกพรรคอื่นเลือกลุงตู่ทั้งสองเบอร์ ก็ชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเกมในการชิงการนำในแต่ละปีเพื่อช่วงชิง การนำในการจัดตั้งรัฐบาลในแต่ละขั้ว ซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ว่า ยิ่งใกล้เลือกตั้งเท่าไหร่เนี่ยมันจะเหลือพรรคใหญ่อยู่สองปีกเท่านั้นเอง คือปีกลุงตู่กับปีกตรงข้ามลุงตู่ ใช่ไหมครับแล้วก็พรรคกลางๆเนี่ย ต้อง ขนขวายหาวิธีที่จะ ช่วงชิง คะแนนกลับมาบ้างไม่งั้นอาจจะถูกกลืนไปจน กลายเป็นไม่มีที่ยืน ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่านับวันสองพรรคใหญ่ จะสร้างวาทกรรมขึ้นมาฟาดฟันกันเองเพื่อเคลียร์ ให้ทัพเล็กทัพน้อยทัพย่อยในแต่ละปีกนี่เหลือทัพหลวงมารวมกันเป็นทัพหลวงทัพเดียวแบบที่ทำกันอยู่ในขณะนี้ซึ่ง ผมเชื่อว่าจากนี้ไปสนุกน่าดูและคงจะ ฟาดฟันสะบั้นหันแหลกอย่างมากกว่าที่เราเห็นในขณะนี้นะครับ